ลิงแสมที่มานั่งรอขออาหารจากนักท่องเที่ยวที่เดินผ่านไปมาบนราวสะพานบริเวณคลองจากใกล้กับชายหาดอ่าวนางจังหวัดกระบี่ บางคนสงสารก็ยื่นอาหารให้พร้อมกับถ่ายภาพเล่นนะครับถึงแม้ว่าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่จะติดตั้งป้ายเตือนว่าห้ามให้อาหารลิงก็ตามทำให้ฝูงลิงแสมลงมาจากภูเขาที่อยู่ติดกับชายหาดมารอขออาหารเพิ่มมากขึ้นตอนนี้รวมแล้วกว่าร้อยตัวได้ครับบางตัวออกจากพื้นที่ไปหาอาหารตามชายหาดร้านค้าบริเวณใกล้เคียงด้วยสร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนและก็นักท่องเที่ยว ก่อนหน้านี้ครับในพื้นที่ชายหาดอ่าวนางไม่ค่อยจะมีลิงลงมากินกันนะครับเนื่องจากว่าบริเวณชายหาดเนี่ยมีสุนัขจรจัดอยู่เยอะลิงก็เลยกลัวครับแต่พอกำจัดแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องของสุนัขจรจัดไปตอนนี้ลิงแสมก็เลยเพิ่มขึ้นมาแทน
ก็ตรงนี้ก็เป็นห่วงว่าต่อไปถ้าเกิดสุนัขน้อยลงหน้าหาดนะครับ ลิงที่จะเกิดขึ้นมากขึ้น เพราะว่าเราไม่ได้ทำหมันลิงเลย ลิงนี้อาจจะรบกวนนักท่องเที่ยวที่นอนอยู่ชายหาดหรือ ลงมา หรือหรือหยิบฉวยสิ่งของที่นักท่องเที่ยววางไว้ระหว่างที่นอนพักชายหาดอ่าวนางของเราตรงนี้ครับก็เป็นห่วงอยู่
เจ้าหน้าที่อบตอ่าวนางกล่าวว่าการแก้ปัญหาลิงแสมด้วยการควบคุมประชากรหรือว่าทำหมันเป็นเรื่องยากครับเพราะว่าพอใช้การยิงยาสลบเนี่ยลิงแสมจะไม่สลบทันทีคุณผู้ชมแต่มันจะวิ่งหนีเข้าไปในป่าและเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไปตามจับกลับมาไม่ได้ครับ